สวัสดีค่ะ พี่ Maki มาแล้ว สั่งไข่เชื้อมาอีกแล้วจ้า น้องมิรบกวนแกะหน่อยค่ะ
ได้เย้ย
วันๆเดี๋ยวนี้ไม่ F ต้นไม้แล้วค่ะ F ไข่เชื้อค่ะ จากจังหวัดต่างๆ หาพันธุ์ดีๆ สวยๆเขาเลี้ยงยังไงให้สวยให้งามค่ะ ก็สั่งไข่เชื้อมาฟักเองค่ะ รอบแรกพี่กีได้มาแล้วนะ อันนี้จะเป็นล็อตที่2ค่ะ ดูการ packing ของที่นี่ ว้าว คนขายใจดีบอกว่าเดี๋ยวแถมให้ได้ประมาณกี่ฟองคะน้องมิ
ดูก่อนนะคะ 2 4 6 8
ได้8ฟองขอบคุณมากค่ะ มีแถมด้วย พี่กีสั่งไข่เชื้อของซิลกี้ค่ะ มาจากทางภาคเหนือนะคะ พ่อแม่พันธุ์เนี่ยหัวฟูมากเลย อยากได้แบบนั้นมั่งโอเค มาเลย
มันมีเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ
มีเหนียวถ้าแตกเตอะอะไรเดี๋ยวเคลมได้
ได้ เดี๋ยวค่อยๆ
ว้าว
แกะทีละอัน ค่อยๆดู ฟองแรก
แตกไหม
สมบูรณ์ค่ะ
โอเคค่ะ
หนูวางไว้นะคะ
ได้ ใส่เลยค่ะไม่ได้เลยครับ
วางไว้ใส่นี้โอเค
ค่อยๆแกะไป
ฟองที่สอง
ได้ โอเค
สมบูรณ์ค่ะ
ได้ มีเบอร์1เบอร์2ด้วย ได้อย่ามาเขียนเองนะ วันเข้าตู้ แล้วก็วันที่สมควรจะฟัก บวกไปอีก21วันค่ะ แต่ละฟาร์มที่ส่งไข่ก็จะมีความประณีตที่แตกต่างกัน เอาละแต่เทคนิคใครเทคนิคมันเนอะ เอาเป็นว่าถึงมือลูกค้าแล้วไม่แตกดีกว่า บางฟาร์มก็การันตีให้ 60% บางฟาร์มก็บอกว่าให้ 50 บางฟาร์มก็บอกว่าก็เพิ่มให้แล้วอีก2ให้จ้า แล้วแต่เลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันได้ลุ้นนะเนอะ ใช่ เชื้อถ้าได้ 80% ก็สุดยอด โอเค อันนี้พี่กีสั่งซิลกี้มานะคะ
ซิลกี้หมดเลยล่ะ
ใช่ใช่
สีอะไรบ้างนะ
น่าจะสีขาวนะ
รอลุ้นกัน ซิลกี้นี่ต้องฟักทั้งหมดกี่วันนะพี่กิ
21 21 21 21 วันค่ะ
21 วัน
จากวันเข้าตู้ค่ะ
เราก็จะได้มาเหมือน
เหมือนน้อง
น้องเทาๆ
อาเปียกอะเทาๆค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ มือใหม่หัดแกะค่ะ
นี่วันที่ 25 วันศุกร์นะคะ เขาน่าจะส่งตั้งแต่วันพุธแล้ว จากเชียงใหม่มาราชบุรีค่ะ เดี๋ยวกี้จะทำเป็นฟาร์มไก่ซิลกี้คุณภาพดีๆณจังหวัดราชบุรี บางแพเลยนะคะ ให้คนที่จังหวัดนี้มาเลี้ยงกันเยอะ
เนี่ยมันมีความเยิ้ม อันเนี้ยไม่แน่ก็แตกใช่ค่ะเนี่ยอันเนี้ยค่ะ
ๆมีแตก ถึงว่าเขาส่ง มีแตกหนึ่ง
น่าจะหนึ่ง แต่อันนี้อาจจะได้รับผลกระทบ
ได้มีแตกไม่เป็นไร ได้
เดี๋ยวอันที่คิดว่าแตกอ่ะเอาหลังสุดไหม
ไม่ต้องแกะไหม ได้
ว่ายังช่วยน้องได้อยู่ไหม
ถ้าแตกแล้วออกซิเจนเข้าไม่ได้ละ
ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันมีเยิ้มๆหน่อย
เอาตังไกลไหม
เดี๋ยวหยิบ ไอ้ <laughs> อันนี้มี
อ๋อเป็นแอปเปิลมาละ
เดี๋ยวไปเอากรรไกรแป๊บนึง
มาต่อจ้า
อันนี้ก็เหมือนเยิ้มนะคะ
อ๋อเยอะใส่มันอยู่ขอบเนอะ
ใช่ค่ะใช่
ขอบโดนอัดไว้
อันนี้โอเคอันนี้อ่าน ไอเดี๋ยวเปิดให้ดู
พี่กีสั่งไข่บาพลีมาอีก เขาเคลมให้เดี๋ยวจะมาเขาส่งแล้ว
อันนี้พี่กีสั่งมากี่ฟอง
อันนี้ อันไหนอันนี้เหรออันนี้ก็สั่งแล้วเขาก็มีแถมมาแต่ตัวแถมน่าจะเป็นตัวแตกแล้ว
ครั้งเนี้ย แถม
ไอ้ยาเหมือนเยิ้มๆอ่ะพี่มิ
ไม่อันนี้โอเค
เอาสีโอเค
แบบว่ามันอาจจะกระทบไง
รอดปลอดภัยมา6ค่ะ
อันนี้เบาจริงๆเยิ้มไม่น่าจะได้อะค่ะ
อันนี้ล่ะ เยิ้มก็ ลองจับแตกไปอย่าง
พี่เกียงจับน้ำหนัก
ได้แม่อะไรอย่ามือ
เดี๋ยวเปิดนะแล้วอันนี้เดี๋ยวลองเสี่ยงดู
อันเนี้ย เผื่อจะเยิ้มมาจากข้างๆ
เผื่อว่าใช่ แต่เนี้ยไม่ได้ละหมดเลย
เมื่อคืนพี่กี่ก็เอฟไข่ ซิลกี้คละสีมาอีกจากฟาร์มค่ะ น่าจะส่งมาให้เราประมาณ 11-12 ฟอง เดี๋ยวรอเลข
ตู้ฟักไข่เราใส่ได้เต็มที่กี่ฟอง
30 หรือ 60
60 60เพราะไก่เพราะไข่มันไม่ได้ใหญ่อะเนอะพี่กินนะ
มาพอ แต่เขาบอกเขาควรจะใส่เป็นล็อตอันนี้เรียกล็อตหนึ่ง
อืม อ๋อโอเคแบบมาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ห่างกัน1 วันไม่น่าเกลียด เพียง แตกเยิ้มเพียง
ไม่กระทบมาจากอันนี้ อันนี้โอเคเนาะ
เสียหนึ่งลูกนะคะ
เสียจริงๆหนึ่งลูกค่ะ มันแตกจริง
เบาน่าจะข้างในเยิ้มแล้ว
ไม่รู้
รับทราบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวมาดูวิถีชีวิตของไก่ซิลกี้จากเชียงใหม่หัวฟูๆกันนะคะ
<laughs>
ได้ทั้งหมด7ฟองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ จะมาเปิดกล่องไข่เชื้อนะคะ มีแฉะแฉะคงไม่ใช่ น่าจะเป็นแผลเก่า เปิดแล้วนะ มาตรฐานดีเหมือนเดิม 2 4 6 8 10 นี่ โอ้โหได้มา10ฟองค่ะ เป็นไก่บาพีค่ะ ได้เดี๋ยวแกะกันนะ วู้ฮู้สมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์จ้า สมบูรณ์ สมบูรณ์ อุ้ยอุ้ยไม่แตกนะลูกอุ้ยแตกทำอับมือเลย อันนี้ไม่ได้แล้ว โอเค นี่แตกเยิ้มเสีย1ฟองค่ะ นี่ เรียบร้อย ส่งมาให้10ฟองนะคะ กี่ทำแตกเอง1ฟองอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่สงสัยจะต้องเอาไปทานเองแล้วค่ะ อันนี้กี่ทำแตกเอง อันนี้ฟักไม่ได้แล้วนะคะ ออกซิเจนเข้าค่ะ เสียดาย เดี๋ยวไปทอด แล้วก็น่าจะเขาบอกเชื้อมาแรงวันนี้ 2 4 6 8 ค่ะ ได้น่าจะได้8ตัว อันนี้ฝ่อค่ะ แตกระหว่างทางนะคะ ก็ไม่ได้แล้ว ขอบคุณผู้ส่งนะคะ ไม่น่าใจร้อนเลยเรา